เรื่องย่อละคร บาปอยุติธรรมสองตอนสุดท้าย ตอนที่สิบสามและตอนที่สิบสี่ตอนจบ ตอนที่สิบสามออกอากาศคืนวันจันทร์ที่สามพฤษภาคม ชิตตะวันล่อให้คทาเพชรออกมาเจอ เขาเค้นถามทั้งคทาเพชรและบริบูรณ์ว่าใครฆ่าพ่อของเขา ขณะเดียวกัน ปลายฝนก็ได้ไปเจอเตชิน เตชินร้องขอกึ่งบังคับว่าให้ปลายฝนเลิกยุ่งกับคทาเพชร เพราะไม่อย่างนั้นชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่ปลอดภัย เมื่อสพลนายตำรวจคนใหม่ก้าวเข้ามาในคดี ความหวังที่ริบหรี่ของชิตตะวันก็ดูเหมือนจะเรืองรองขึ้นมา แต่ดูท่าเขาจะไม่สมหวังง่ายๆ ถ้ายังมีเตชิน เรื่องย่อบาปอยุติธรรมตอนที่สิบสี่ตอนจบ ออกอากาศคืนวันอังคารที่สี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในที่สุดตัวละครลับคนสุดท้ายก็เผยตัว ลูกชายของชิตตะวันและน้ำทิพย์ยังมีชีวิตอยู่จริง เมื่อมีลูกเข้ามาเป็นตัวแปร สถานการณ์ก็ยิ่งคับขันมากขึ้น เตชินให้ชิตตะวันเจอกับลูกชาย ชิตตะวันพาลูกของเขากลับไปที่บ้าน ชิตตะวันกำลังจะขอปลายฝนแต่งงาน เตชินตามมา และบังคับให้ชิตตะวันเลือก ระหว่างผู้หญิงที่เขารัก และชีวิตของลูกชาย ปลายฝนยอมขึ้นรถไปกับเตชิน ชิตตะวันโทรหาคมเดช แต่คมเดชถูกยิง ชิตตะวันตอบกลับเตชินอย่างคาดไม่ถึง ชิตตะวันบุกไปจับตัวคทาเพชรกลางดึก เขาซ้อมคทาเพชรต่อหน้าน้ำทิพย์ น้ำทิพย์พยายามห้าม ชิตตะวันโกรธจัด บอกว่าคทาเพชรคือคนบงการในคดีฆ่าพ่อของน้ำทิพย์ น้ำทิพย์ช็อก เธอหยิบปืนออกมาจะยิงคทาเพชร แต่ชิตตะวันห้ามเอาไว้ ชิตตะวันลากคทาเพชรออกไปจากบ้าน น้ำทิพย์กรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด บริบูรณ์และชิตตะวัน เอาตัวคทาเพชรไปต่อรองกับเตชิน ระหว่างทางคทาเพชรหัวเราะเยาะชิตตะวัน และบอกว่าบริบูรณ์คือคนที่ฆ่าพ่อของเขา ชิตตะวันตกตะลึง เขาลากบริบูรณ์ลงจากรถ และเอาปืนจี้หัวด้วยความแค้น ชิตตะวันทิ้งบริบูรณ์ไว้ข้างทาง แล้วรีบไปช่วยปลายฝน ในขณะที่ปลายฝนยอมสู้ตาย ไม่ยอมเป็นผู้หญิงของเตชิน ชิตตะวันไปถึงตะโกนเรียกเตชินให้ออกมา การประทะครั้งสุดท้าย ที่จะเป็นการวัดว่า ใครจะอยู่หรือไป ชิตตะวัน คทาเพชร และรุ่นใหญ่อย่างคมเดช เตชินก็เช่นกัน เมื่อชิตตะวันรู้ความจริงเรื่องพ่อ ความรักของเขาและปลายฝนจะยังมาบรรจบกันได้หรือไม่ หรือจะเป็นแค่เส้นขนานที่มองเห็นกัน แต่ไม่มีวันได้คู่กัน ติดตามชมละครบาปอยุติธรรม ละครที่คนดูเดาทางไม่ได้มากที่สุดแห่งปี รับชมตอนจบพร้อมกัน ในคืนวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่องสาม กด สามสิบสาม นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ